สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสปอร์ตโซน โซนของคนรักกีฬาฟุตบอล วันนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย มาอัปเดตให้รับชมเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทย ชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ เปิดเผยถึงสาเหตุที่ฟุตบอลไทยสู้ได้แค่เฉพาะในอาเซียน และอยากให้แข้งไทยไปพัฒนาฝีเท้าที่ต่างประเทศบ้าง เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกักตัวที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อเตรียมลุยศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง กับต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ ชนาธิปก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับสาเหตุที่ฟุตบอลไทย รวมทั้งฟุตบอลอาเซียนไม่พัฒนาวนลูปแค่อาเซียน พอไประดับเอเชียก็สู้เขาไม่ได้ เหมือนเดิม โดยการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการฟุตบอล ร้อยแปด ที่คุณปูเป้และคุณโยเล็กดำเนินรายการนะครับ โดยชนาธิปได้เปิดเผยว่า คู่แข่งไทยในอาเซียนทุกทีมล้วนพัฒนาหมด แต่เป็นการพัฒนาเพื่อเอาชนะทีมชาติไทย แต่พอไประดับเอเชียแล้วก็สู้เขาไม่ได้ ในส่วนของฟุตบอลไทยนั้นก็วนลูปอยู่แบบเดิมๆ กระแสมาแรงแค่ช่วง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ และคิงคัพเท่านั้น แต่พอกระแสไม่ดี บอลไทยก็จมหายไปเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา สำหรับสาเหตุที่เป็นแบบนี้ เพราะเรื่องของสนาม ลีก ความเป็นมืออาชีพของผู้บริหารและผู้ตัดสิน ยังไม่มีมาตรฐานเพียงพอ ส่วนตัวขอขอบคุณสโมสรโปลิสเทโร เอฟ ซี และสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่ให้โอกาสออกไปค้าแข้งที่ต่างแดน และตอนท้ายชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ฝากถึงน้องๆที่อยากไปเล่นต่างประเทศนะครับว่า ถ้าอยากไปก็ให้กล้าพูดกับประธานสโมสร ผู้ใหญ่เขาไม่โกรธหรอก ถ้าน้องไม่ได้ย้ายไปเล่นทีมฝั่งตรงข้าม เจสนับสนุนให้น้องๆออกไปเพื่อพัฒนาตัวเอง และกลับมาเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลทีมชาติไทยต่อไป ครับนั่นก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ครับเรามาดูทางด้านสมาคมฟุตบอลประเทศมาเลเซียกันบ้างนะครับ สมาคมฟุตบอลประเทศมาเลเซียประกาศแต่งตั้งคิมพังกรผอ.เกาหลีใต้เป็นกุนซือคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คิมพังกรกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้ เขามีอายุ ห้าสิบสอง ปี เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนตันเชงโฮที่เพิ่งโดนปลดออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้คิมพังกรเคยเป็นอดีตกุนซือทีมชาติฮ่องกงมาก่อนนะครับ คิมพังกรได้นำทีมชาติฮ่องกงสร้างประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกในการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเอเชียตะวันออกปี สองพันเก้า และจากนั้นก็คว้าชัยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกประจำปี สองพันสิบ อีกด้วยนะครับ คิมพังกรในฐานะผู้อำนวยการทีมชาติเกาหลีใต้เป็นบุคคลสำคัญที่รับผิดชอบในการแต่งตั้งเปาโลเบนโตกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ และปัจจุบันเกาหลีใต้มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยสถิติไร้พ่ายตลอดรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายโดยเหลืออีกแค่ สี่ เกมนะครับ อดีตกุนซือทีมชาติฮ่องกงคาดว่าจะมาถึงประเทศมาเลเซียในต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง พร้อมผู้ช่วย สี่ คน ได้แก่ผู้ช่วยโค้ช โค้ชผู้รักษาประตู โค้ชฟิตเนส และโค้ชนักวิเคราะห์เกมครับ มาโน่เดินสายดูฟอร์มแข้งไทย ยันยินดีเปิดรับหน้าใหม่สู่ทัพช้างศึก มาโน่โพลกิ้งพร้อมทีมสตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ เดินหน้าเช็คฟอร์มนักเตะไทย ทั้งในไทยลีกและต่างแดนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพื่อเป้าหมายสำคัญในการเตรียมทีมให้ออกมาดีที่สุดสำหรับศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก โดยมาโน่โพลกิ้งได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเดินทางไปที่สนามทูสเตเดียมเพื่อชมเกมช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ระหว่างทูแบงคอกยูไนเต็ดกับโปลิสเทโร เอฟ ซี โดยมาโน่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าที่ผ่านมาผมและทีมสตาฟโค้ชตะเวนดูฟอร์มนักเตะไทยในไทยลีกและบอลถ้วยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยติดทีมชาติใน เอ เอฟ Suzuki Cup รวมถึงคนที่ยังไม่ได้ถูกเรียก แน่นอนเมื่อทุกคนได้ข้อมูลนักเตะที่น่าสนใจ เราจะแชร์ความคิดเห็นกัน ตอนนี้เราวางแผนต่างๆ เพื่อจะยกระดับทีมขึ้นไปอีก พัฒนาเรื่องคอนเซปต์และแนวทางการทำงาน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ออกมาดีที่สุด สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ เรามีเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนมีนาคม นี่คือแผนเบื้องต้น แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วย และวางแผนในช่วงปิดฤดูกาล เราอาจจะเรียกนักกีฬามาฝึกซ้อม เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก นอกจากนี้ยังได้พูดคุยกับโค้ชทีมชาติเยาวชน เพื่อมีการแชร์ไอเดีย แท็กติกต่างๆ เพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน และแน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องทำงานควบคู่กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อให้ได้ทั้งสองทีมต่างมีทีมที่ดีที่สุด และพร้อมมากที่สุด เพราะทั้งสองทีมต่างก็มีภารกิจสำคัญในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ นอกจากนักเตะในประเทศ เรายังติดตามนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดน และก็ได้รับความช่วยเหลือจากฝ่ายบริหารอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามเราเข้าใจถึงช่วงเวลาเป็นอย่างดี ว่าเราสามารถเรียกเขามาได้แค่ช่วงฟีฟ่าเดย์เท่านั้น แต่หากเป็นช่วงเวลาอื่น ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้ง สิ่งที่อยากจะบอกนักเตะทุกคนคือสำหรับผม ผมพร้อมให้โอกาสทุกคนที่ทำผลงานได้ดี เพราะทุกอย่างมันวัดจากฟอร์มการเล่น ผมให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านั้น ที่ผ่านมาผมได้เห็นนักเตะหลายคนที่ทำงานหนัก เราพยายามมองให้ครอบคลุมมากที่สุด เพราะทีมชาติไทยต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ และมันก็ต้องแข่งขันกัน หลายคนที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้รับโอกาส แต่หากคุณยังทำงานหนัก และพยายาม ผมเองพร้อมให้โอกาสทุกคนเสมอ มาโน่โพลกิ้งกล่าว สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ มีโปรแกรมทำการแข่งขัน สาม รายการในปี สองพันยี่สิบสอง คือการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนาคม ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายน และฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงเดือนธันวาคมครับ ครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ